อ่ะเบิ่งวิวเบิ่งแดดพี่น้อง เบิ่งวิวไปนำชมวิวชมแดดไปนำไปโม อืม เอาถุงไปใส่ ใส่ถุงอันยางห่อ ห่อหญ้าพี่น้องเบิ่งวิวแดด ภูเขากำลังสีเขียวงามพี่น้อง <laughs> เอามาทำอะไร
เนี่ย
ต้องใส่ถุงห่อ มันเปียกหรือเปล่า ค่อยมาทำ ไปให้มันเปียกค่อยมาทำ
มันแห้งก่อนที่บอกมา ไป
ขยะพี่น้อง ไปขึ้นมาชั้นสองเฮ็ดเวียกให้อาหารงัวพี่น้อง
เดี๋ยวไปซ่อมน้ำ เปลี่ยนไอ้นั่นไหม สายหุ้มไหม หักแล้ว
อืม
สายก็แตกต้อง